เหมือนเดิมนะคะ เข้ามาที่โปรแกรม ไอบิสเพนท์ กดบวกข้างล่าง แล้วก็เลือกเป็น 1:1 ค่ะ กดตรงที่ layer เลือกเป็นพื้นหลังสีดำนะคะ แล้วก็ไปที่เครื่องมือ ไปที่ด้านบนขวามือ เลือกเป็นไม้บรรทัดสมมาตร จะได้แบบนี้แล้วก็เลือกไปที่สีที่เราต้องการเลยค่ะ แล้วก็วาดลงไปเลย ขั้นรูปแบบตามที่เราต้องการเลยนะคะ เราจะวาดแค่ครั้งเดียวมันก็แบบออกมาเป็นสองฝั่งให้แล้วอะแค่นี้เลยง่ายมากๆเลยค่ะ ใครที่อยากทำป้ายทำเป็นรูปแบบอื่นก็ได้เนาะ แต่วันนี้จะนำเสนอเป็นป้ายแบบนี้ก่อนนะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะ ไปลองทำกันดูนะคะทุกคน เวลาบันทึกให้บันทึกเป็น PNG